เชียงใหม่ เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่าอยู่ และเป็นแหล่งงานของภาคเหนือ เมืองต้องมนต์ที่ใครหลาย ๆ คนมาเที่ยวมาทำงาน แล้วก็อยากจะอยู่นานๆ จนตัดสินใจอยากลงหลักปักฐานแล้วแหละ ถึงเวลาต้องเลือกบ้านที่ใช่ในทำเลที่ชอบแล้วสิ ทำเลพักอาศัยของบ้านชั้นเดียวในเชียงใหม่ กระจายทุกที่ทุกอำเภอเลยนะคะ ทำเลที่น่าสนใจคืออำเภอสันทรายค่ะ เมื่อหาข้อมูลไปเรื่อยๆ ยิ่งเซอร์ไพรส์ไปอีกอำเภอสันทรายเคยเป็นแหล่งผลิตปลานิลที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ที่บ้านแม่แก๊ดหลวงและหมู่บ้านโดยรอบ และดันอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านจัดสรรไอลินสันทรายที่เรากำลังเล็งอยู่พอดี เราเข้าไปที่หมู่บ้านเพื่อดูสภาพแวดล้อมค่ะ มีรูปปลาคู่ด้านหน้าโครงการด้วย สายมูอย่างเราก็ชอบเลย ปลาหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ และยิ่งเรียงตัวแบบ infinity สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งด้วยแล้วทำให้รู้สึกดีอยู่แล้วเป็นมงคลแน่ ยิ่งดูแบบบ้านและสภาพบ้านก็ยิ่งเป็นมงคลไปอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสามนอนแบบรับโชคมหาศาล หรือบ้านสองนอนทองคำ